เอากับมนต์ก็หัก
เดี๋ยวเรามาดูเครื่องทำ ชงชา เอ้ย ชงชาเขียวนะครับ ทำพวกลาเต้มัทคงมัทฉะได้นะครับ มันก็จะ มีเมนูให้เราเลือกนะครับ ว่าจะกี่แก้วนะครับ ตัวนี้เราก็เลือกที่จะ อ่า จะเป็นชาเขียว ต้มชาเขียวปกติ หรือว่าจะทำเป็นพวกมัทฉะนะครับ นี่ก็พวกปุ่มเปิดปิด เดี๋ยวเราลองมาลองเทสกันนะครับ อันนี้ลองเทสเฉยๆนะครับ อันนี้เราก็กดนะครับ พอกดปุ๊บที่บดชาเขาก็จะบดนะครับ นะครับ แต่นี้ไม่ได้ใส่ชานะครับ เราไม่ได้ใส่ชานะครับ เราใส่ชาข้างบนนะ เราไม่ได้ใส่ชานะครับ นะครับ เสร็จแล้วพอเราใส่ชาเสร็จเราก็มาใส่ช่องนี้นะครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ